อือหือดูน่าฟินมาก อือหือดูน่าฟินมาก อือหือดูน่าฟินมาก
อืมอร่อยเข้าปาก
สวัสดีครับ วันนี้ก็มาเจอกับ นักเก่งนะครับ นักเก่งคือใครครับ คือเป็นก็ คนคนหนึ่งครับ เป็นมนุษย์พ่อครับ <laughs> พ่อลูกอ่อนครับ ก็คือชอบทำอาหารอยู่เหมือนกันนะครับ แล้วก็ทีนี้ก็เลยมาจะมาขอคำแนะนำหรือแบ่งปันนะครับ เอ่อ เกี่ยวกับเรื่อง อาหารนะครับ แต่อันนี้ก็วันนี้ก็จะมา แนะนำหรือแบ่งปันหรือ ขอคำชี้แนะจากเพื่อนๆพี่ๆน้องๆนะครับ ก็คือเดี๋ยววันนี้จะทำเป็น ต้มจืด หมูสามชั้นนะครับ ให้ลูกชายนะครับ ตอนนี้ ลูกชายก็ขวบเก้าเดือนแล้วนะครับ OK ครับ เดี๋ยวเดี๋ยวมาเริ่มทำกันเลยแล้วกันนะครับ อันนี้ นักเก่งก็ตั้ง หมูสามชั้น นะครับ ใส่น้ำประมาณ สามแก้วนะครับ นี่นะครับ ก็เคี่ยวมาได้ประมาณ ยี่สิบ นาทีนะครับ ก็คืออยากให้ ตัวหมูเนี่ย เปื่อยๆนุ่มๆนะครับ ลูกชายจะได้เคี้ยวได้นะครับ อันนี้ก็ไอขึ้นกล้องหน่อยนึงนะครับ โอเคครับ จะมีฝ้าๆมั่งนะครับ อันนี้ก็เคี่ยวหมูมาแล้วประมาณ ยี่สิบ นาทีนะครับ ก็ใส่น้ำประมาณ สาม แก้ว แล้วก็เกลือประมาณครึ่งช้อนชานะครับ ก็ต้มเคี่ยวมาประมาณ ยี่สิบ นาทีแล้วนะครับ ทีนี้ก็จะมาใส่ ตัวผักนะครับ ซึ่งจะทำให้ น้ำซุปของเราเนี่ยหวานขึ้นนะครับ ลูกจะได้ เจริญอาหารนะครับ เปลี่ยนรสชาติให้ลูกด้วยนะครับ ก็คือ อันนี้นะครับ นี่จะเป็น ผักกาดขาวกับกะหล่ำปีนะครับ นี่ฮะ ก็ใส่ไปแน่นๆเลยก็ได้นะครับ ตัว ตัวน้ำซุปจะได้หวานๆนะครับ ได้หวานน้ำต้มผักนะ อันนี้ก็ ไม่ได้หยิบขาตั้งกล้องมาเลยนะครับ ก็คือนึกขึ้นได้นะครับ ว่าเออถ่ายคลิปดูดีกว่านะครับ ครับ อันนี้ก็เหมือนน้ำจะ หวดแห้งน้อยลงไปแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวเติมน้ำอีกหน่อยแล้วกันนะครับ ก็ให้พอท่วมผักนะครับ อ่า นี่นะครับ เติมน้ำไม้พอท่วมผักนะครับ อ่า แล้วก็ใส่ ต้นหอมด้วยนะครับ ต้นหอมก็จะให้ความหอมแล้วเขาก็จะมีความหวานในตัวของเขาด้วยนะครับ นี่ โอเคครับ เดี๋ยว ปิดเคี่ยวไว้อีกสักพักหนึ่งให้ น้ำในตัวผักของเขาคายออกมาในในตัวน้ำซุปนะครับ ก็จะได้หวานกลมกล่อมแล้วเดี๋ยวก็จะ ได้ปรุงรสอีกสักนิดหน่อยนะครับ โอเค เดี๋ยวไปดู ขั้นตอนต่อไปครับผม ครับ ก็จากที่เคี่ยวไป เคี่ยวผักไปอีก ห้าถึงสิบ นาทีนะครับ นี่นะครับ ให้ผักเปื่อยๆนะครับ นี่นะครับ ผักจะเปื่อยดีนะครับ น้ำก็จะออกหวานๆนะครับ หวานผักครับ นี่เราก็จะมาปรุงนิดหน่อยครับ อันนี้อย่าลืมนะครับ ก็คือ ใส่เกลือไปแล้วครึ่งช้อนชานะครับ ก็จะใส่เป็นซีอิ๊วขาวครับ นิดนึงครับ ประมาณหนึ่งช้อนชา แล้วก็ซอสฝาเขียวปรุงรสครับ ประมาณหนึ่งช้อนชาหน่อยๆนะครับ ให้พอมีกลิ่นมีรสชาตินะครับ โอเคครับ ก็ ชิมรสนิดหน่อยนะครับ ก็โอเคเลยนะครับ นี่พอมีรสชาติของน้ำซุปนะครับ ก็ให้ ลูกนะครับ ได้กินอย่างมีรสชาติอื่นบ้างนะครับ ครับ แล้วก็ตามด้วยเต้าหู้ไข่นะครับ โอเคครับ เท่านี้ก็เป็นอันเสร็จพร้อมเสิร์ฟให้ลูกชายได้แล้วนะครับ อ่า นี่นะครับ ก็น้ำซุปของน้องต้นหนาวนะครับ อันนี้คุณแม่ก็จัดการแยกหมูออกมาไว้กับชามข้าวนะครับ แล้วก็เดี๋ยวเหลือไว้แต่น้ำซุปนะครับ อันนี้
เถอะลงนะ
ข้าวก็จะมีเป็น
เดี๋ยวเดี๋ยว
ข้าวสวยนะครับ แล้วก็ ฟักทองนะครับ แล้วก็ไข่ต้มนะครับ ไข่แดงนะครับ นี่ร้อนนะลูกร้อนนะร้อนนะร้อนนะ
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งร้อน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 
ร้อนนะลูกนะ
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งนะเป่าก่อน เป่าก่อน
โอ้ตักราดข้าวตักราดข้าวโอ้โห
ขอพัดลมก่อน
โอ้โหโอ้โห
มาตักข้าวกินก่อน ข้าวกินก่อน
โอ้ยังไม่ได้ใส่ผ้ากันเปื้อนเลย
อืม
โอ้โห โอ้ซุปสดแล้วโอ้น้ำซุปก่อนเลย
ร้อนนะ
อ้ำข้าวด้วย โอ้โห
ฟินเลย อร่อยไหม อะไรอ่ะ
ว้ายคายแล้วอะ ผักหรือเปล่า
ฟักทอง ฟักทองน้องไม่กินเต้าหู้เหรอ เหรอ ไม่กินเต้าหู้เหรอลูก ไม่เอาใช่ไหมอ่าไม่เอาไม่เอาค่ะ
อ๋อไม่เอาเต้าหู้
วันนั้นหนูยังกินเลย ไม่เอาไม่กินเต้าหู้ ไม่เอาไม่เอาไม่เอา อืมตักกินเลยไม่ต้องตักใส่หรอกลูกแม่ตักเอง ตักเข้าปากเลย เออ
โอ้โห <laughs> อันนี้อย่าเพิ่งดราม่ากันนะครับ ว่าเอาช้อนโลหะให้ลูกกินนะครับ คือว่าเขายังไม่มีอาการที่จะ <laughs> มากัดช้อนโลหะเล่นนะครับ หรือจะงัดอะไรนะครับ ก็เลยแบบว่าก็ให้เขาถือตักน้ำซุปก่อนนะครับ
ตักกันลูก อืมน้ำจะท่วมข้าวอยู่แล้วเนี่ย ตักเข้าปากเลย
ไงเดี๋ยวจะเปลี่ยน ช้อนน้ำซุปให้ต้นหนาวใหม่นะครับ อันนี้ก็ฉุกละหุกนิดนึงนะครับ ก็คือเป็นช้อนที่ตักข้าวมาให้ลูกแหละนะครับ
อืม
โอ้โห โอ้โห แล้วเขาก็จะถนัดอันนี้ด้วยนะครับ เพราะถ้าเผื่อเป็นช้อนเล็กกว่านี้ก็คือ กว่าจะถึงปากก็หกหมดนะครับ
แม่นะแม่ชิม
อื้อหือ สดดังฮวบ
อ๋อหนักกินเองอ่ะอ่ะ ไม่ตักข้าวเลยตักข้าวก่อนเลย
อื้อหือ ดูหน้าฟินมาก
ตักมา
อื้อหือ โอ้โห เข้าปากด้วย โอ้โห นึกว่าจะหกหมดซะแล้ว โอ้โหเก่งจังเลยอ่ะ
โอ้เก่ง ฟักทองฟักทองฟักทอง เออ
อื้อหือ ฟักทองคำใหญ่
ไป
อืม
ตักเองอันนี้
อือหือ
อืม ข้าวด้วยกินข้าวด้วย
อือหือ
ข้าวด้วย ตักอ่าตัก
โอ้โหตักเองตักเอง
นี่ไง ใช่ครับฟักทอง
ฟักทอง
อ๋อหมูบาง หมูบางฟักทองเหรอ อ๋อใช้ ช้อนไม่ไอ้นี่เหรอไม่ทันใจไง
น้ำซุปมั่งน้ำซุปน้ำซุปโอ้โห จะหกหมดไม่ลงไม่เหมือนช้อนใหญ่ ตักไม่ขึ้น โอ้โหสดดังฮวบ อื้อหือ อืมฟินเหลือเกิน
อ่านี่ไม่ป้อนข้าวแล้วอันนั้นตักน้ำซุป
เออช้อนใหญ่มาก เออช้อนช้อนเล็กโอ้โหช้อนเล็กมันไม่ถึงไงน้ำซุปเออมันหกหมด โอเคงั้นเดี๋ยวให้
อ๋อ
ต้นหนาวกินไปเล่นไปก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวไปเจอกันคลิปหน้านะครับ ต้นหนาวบ๊ายบายนะลูกอ่าบ๊ายบายอ่ะจุ๊บจุ๊บ
จุ๊บจุ๊บจุ๊บ
อ่ะจุ๊บจุ๊บอ่ะยิ้มหวานด้วยยิ้มหวานเงี้ยวโอ้ย อ่ะยิ้มหวานให้กล้องหน่อย ยิ้มหวานยิ้มหวานให้กล้องหน่อยครับ ไม่โสด อ่ะแล้วต้นหนาวบ๊ายบายแล้วลูก อ่ะปิดกล้องแล้วอ่ะบ๊ายบายจุ๊บจุ๊บ เออยิ้มหวานนี่ <laughs> โอเค